ครับวันนี้ของเพิ่งมาถึงครับ สั่งเก้าอี้รุ่นท็อปซันมา 2 ตัว ในราคา 140 บาท สั่ง 2 ตัวส่งฟรี มาพร้อมกระเป๋าพกพาไปไหนสะดวก เก้าอี้รุ่นนี้ มีหน้ากว้าง 60 หลังสูง 90 เซน รับน้ำหนักได้ 120 กิโล สั่งมา 2 ตัว มีที่ หุ้มคอ รองคอ นี่มาดูโครงสร้างเหล็ก มี ยางหุ้มเหล็กไม่ทะลุ รับน้ำหนัก ได้มาก ทน เก็บสะดวกพาไปไหนได้สบาย มีกระเป๋าแถมให้ สนใจ ตะกร้าซ้ายมือ ครับผม